ให้กัน นะครับ และไม่ใช่การเติมใจเฉพาะให้ลุงพลกับป้าแตนนะ พวกเราด้วย นะครับ ผมก็เลยอยากให้ลุงพลช่วยเติมใจให้กับพวกผมบ้าง แม่นบอ แม่นบอ เอาเลยตบมือดังๆหน่อยสิ เอาเลยครับพี่
ครับ ขอบคุณท่านทนายสมเกียรติโรจนวรกมลนะครับ แล้วก็อาจารย์เสนศรีนรินทร์นะครับ ที่เป็นพิธีกรคู่ เหมาะสมกันไหมครับ พิธีกรคู่นี้ มีงานไหนอย่าลืมจ้างนะครับ
ผม
คิดไม่แพงครับ 20,000 คนเดียว 20,000
เดี๋ยว จริงๆแล้วนะพี่พล ไอ้เจ้าเมืองนะถ้าถอดชุดไหมคนนี้เข้ากันเลย ใส่ชุดเหมือนกับผมเลยแต่ไปนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ อันนั้นไม่ได้เป็นพิธีกรใช่ไหมครับ เขาไม่ได้จ่ายค่าจ้างใช่ไหมครับเลยไม่กล้าขึ้น แต่นายต้องคิดค่าจ้างให้นะครับ วันนี้ดูแต่งตัวแปลกๆเนาะ ต้นอ้อกลายเป็นต้นเหลาไปแล้ว โอ้ ต้าก็กลายเป็นอะไรเบอร์ไปแล้ว เมื่อกี้ผมยกมือสวัสดีผมก็มองเลยใครเนี่ยคนผมรู้จักไหมเนี่ย ต้นอ้อก็มีหนวดซะงั้น ต้ากับผมเปลี่ยนสี ไม่รู้มีกี่สีครับนะ มองไปยังดูเนี่ย ไม่รู้ว่าไหมผมหรือว่าทรงผม นะวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ยูทูบเบอร์ มาเกือบจะทุกช่อง มีช่องไหนไม่มาบ้างครับ มีช่องไหนไม่มาบ้างครับ ยกมือ มีไหมครับ ช่องที่ไม่มามีไหมครับ ไม่มีนะ ถ้ามีมาก็ระวังตัวเองด้วยข้างๆ <laughs> แสดงว่ามาทุกช่องนะครับ ลุงจิมอยู่ข้างหน้าเลยลุงจิมโอ้มาเปล่าโอ้ โอ้ก็มาเหรอ ลุงไม่ได้ว่าป๋าโอ้เด้อ นะ อารมณ์มันพาไป บางอย่างพูดมากก็ไม่ได้พูดก็ผิดไม่พูดก็ผิดเนาะท่านทนาย
ไม่รู้ครับผมนอนนา ผมไม่รู้ครับผมนอนนา
ต้องหาแนวร่วมครับต้องหาแนวร่วม
ไม่รู้ฮะนอนนาครับนอนนาวันนี้ชวนมานอนนาจริงไหม
ถึงว่าเรามาจัดตรงนอนนาดูดิ ป้ายก็ไม่ขึ้น ผมก็ยังมองอยู่นี่คืออะไรครับเนี่ยนอนนา เมื่อกี้บอกเติมใจใช่ไหมครับ โอ้อาจารย์ก็มาด้วย สวัสดีครับอาจารย์ เอาเพลงอะไรมาร้องบ้างครับวันนี้ ไทยบ้านนอกเพลงไทยบ้านนอกอัดมายัง ทำ backing track มายังไทยบ้านนอก ลมหนาว โอ้ยบ่ทันเกมเลย วันนี้ร้องไปกี่เพลงแล้วครับ ผมไม่ได้ดูไลฟ์สดตั้งแต่ขึ้น
ผมเหรอ ผม
ครับ
ไปเพลงเดียวเนาะ
เพลงอะไรครับ
อยากรู้ไหมว่าร้องเพลงอะไร เอออยากรู้ไหม
ผมไม่ได้ดูครับ
อยากรู้ไหมว่าร้องเพลงอะไร เอออยากรู้ไหม
เพลงอะไรครับ เพลงอะไร ทนายร้องเพลงอะไรครับ อ๋อใส่บอสีทิมกัน ใส่ว่าสีบอทิมกัน เจ้าของเพลงมาไหมครับวันนี้ ก้องห้วยไร่บอก
ของก้องห้วยไร่
ก้องห้วยไร่คนสกลนครไหม
แม่น
ท่านทนาย
แม่น
ก้องห้วยไร่อยู่อำเภอ
เอาบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกัน
อำเภอวานรนิวาสนะครับก้องห้วยไร่ ลุงพลก็ยังไม่ได้เจอตัวจริงนะครับ เห็นแต่ผลงานนะครับ ก็เป็นผลงานที่ก้องห้วยไร่เล่นภาพยนตร์เนาะคู่กับแซคชุมแพแล้วก็อะไรฮะผมไม่รู้คนนี้ผมไม่รู้จัก <laughs> เปิ้ลปทุมราช แล้วก็แซคชุมแพแล้วก็ก้องห้วยไร่ ก็เป็นภาพยนตร์นะ ผมว่า YouTube เราน่าจะทำได้เนาะนะอย่างวีออสนี่ก็โอ้เด่นมาก ถ้าเล่นภาพยนตร์นะคนน่าจะดูเยอะ เขาดูถูกครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูดัง <laughs> เล่นมุกนะเล่นมุกนะไม่ต้องโกรธกันนะครับ วันนี้อยากให้มีความสุขนะครับ เพราะท่านทนายจัดขึ้นอยากให้ทุกคนมีความสุข
ถูกถูกถูก
ครับ
ถูกต้องครับ
มีใครอยากร้องไห้บ้าง มีไหมครับ มีคนอยากร้องไห้มางานแบบนี้ อยากฟังผมร้องเพลง เพลงละหมื่นครับ เพลงละหมื่น
ใครอยากฟังลุงพลร้องเพลงบ้าง
เอ้ย
ยกมือยกมือ
เพลงละหมื่นนะ เพลงละหมื่นนะครับ
ผมจ่าย ผมจ่าย มันจะสักแค่ไหนวะ ทนายระดับชาติผม
สั่นเลยครับ เห็นเงินหมื่นแล้วสั่น
พี่เอาเพลงอะไร
สั่นตั้งแต่นี้
เอาเพลงอะไร
อ๋อ
เอาเหรอ
อันนี้
เอาเหรอ
อ๋อ
พรุ่งนี้จะมีข่าวพาดหัวบอกว่า
ผมร้องไม่ได้นะโอ้นี่มีจอคอม
มีจอมีจอ
ถ้ามีจอคอมก็ต้องเป็นเพลงผมเอง
เพลงอะไร เพลงอะไร
สิ่งเดียวที่ไอ้ขอครับ
สิ่งที่ไอ้ขอ สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ มีบอกครับ เขาบอกเพลงไม่ค่อยดัง ก็เลยไม่ได้โหลดไว้ เขาบอกเพลงไม่ค่อยดังเขาบอก มีไหมพี่มีไหมสิ่งเดียวที่ไอ้ขอ เอ้ยผมว่ามีนะผมพูดเล่น ผมพูดเล่น
เอาโทรศัพท์เราไปให้เขาเนี่ยได้ปะ
มีป่ะครับ พี่ครับ ปากผมศักดิ์สิทธิ์มากครับ ไม่ได้โหลดมาครับ เอาเพลงอื่น
เอาเพลงอะไรที่เป็นกับมีกำลังใจเลย
เออ
อะไร
จริงจริงจริง เพลงอะไร อยากให้เขาร้องเพลงอะไร อยากให้ลุงพลร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรครับ
ของพละพลร้องได้ไหม
เพลงอะไรนะ เพลงภูพงศิษฐ์คัมภีร์ เพลงประกอบภาพยนตร์คือเพลงอะไรครับ ขอโทษครับ
ขอโทษ
ได้ไหมครับ
อันนี้ร้องให้พวกผมฟังหรือร้องให้เมีย อย่าโกหก
ร้องให้ทุกคนครับร้องให้ทุกคน เพลงนี้มันจะเป็นเพลงที่
ต้องดักคอไว้ก่อน
ฟังแล้วมันมีพลังแล้วก็มีกำลังใจนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราทำเพื่อใคร เวลาที่เหลือ เราจะต้องทำเพื่อใคร
เจ้า
อ่ะร้องได้ช่วยร้องนะครับ เอ้า